อาชีพนี้ละ
อาชีพอะไรล่ะครับ
อ้าวไอตัวแสบ นี่ยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ยฮะ
ก็ใครสัญญาว่าจะซื้อโจ๊กมาให้ผมทานล่ะครับ
อยากทานปะล่ะพ่อซื้อมาแล้วนะอยู่ข้างล่างเนี่ย
<sighs> ไม่เป็นไรดีกว่าครับเก็บไว้ทานพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้ผมง่วงจนตาจะปิดอยู่แล้ว ผมรักพ่อนะครับ
นอนซะลูก ทอม พ่อก็รักลูกนะ
น้ำค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยดี
แล้วแวววันล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
บาดเจ็บเล็กน้อย ใส่งาม ผมจะเลิกทำงานนี้ละ
มันจะเป็นไปได้เหรอคะ ลุยพูดมาตั้งแต่ฉันท้องทอม แต่เจ้านายลุยก็ไม่เคยอนุญาตสักครั้ง
คงต้องลองคุยกันอีกทีนะ บอกตามตรงนะ ผมไม่อยากให้คุณกับลูก มาเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้เลย
ลุยคะ ฉันมั่นใจว่าฉันเลือกหัวหน้าครอบครัวไม่ผิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลุยทำดีที่สุดแล้วค่ะ